ช่วยชนะต้องใช้ SCA แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเจอคนหมดสติ เป็นลม จมน้ำพาขึ้นมา สิ่งที่จะทำได้ต้อง
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
CPR ค่ะ ปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นวันนี้เนี่ยไปดูกิจกรรมปั๊มเถอะพี่ขอ CPR เถอะปั๊มเถอะพี่ขอเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์ลิโดกรุงเทพนี่แหละค่ะ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ และภาพบรรยากาศอย่างที่ได้เห็น คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆ ไปเรียนรู้กิจกรรมนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่ากรณีฉุกเฉินจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ
สนุกอะครับ ได้เรียนรู้บางอย่างที่อยากจะช่วยคนได้อะครับ
นี่เราไม่รู้เผื่อแบบรู้คนในครอบครัวหรือเพื่อนเราที่อยู่ใกล้เคียง
ใช่ครับ ก็อาจจะ
รู้ขึ้นมาเรามีความรู้ครับ
เพราะว่ามันดีมากๆทำให้เด็กก็ได้เรียนรู้วิธีว่าเจอคนที่ไม่รู้สึกตัวเขาจะทำอะไร เรียกคนช่วยโทร1669ช่วยเบื้องต้นคือปั๊มหัวใจทำยังไง ช่วยชีวิตคนได้
อย่างที่น้องๆบอกครับว่ารู้ความรู้นี้ไว้เผื่อได้ช่วยเหลือเพื่อนครับและหากเจอสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆโทรไปเลยครับ1669หากต้องประสานงานนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เขาไม่ได้กำหนดช่วงอายุนะไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่แค่มีความสนใจก็พอครับสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้เลยครับ
การกู้ชีพหรือการกดหัวใจนะครับ เป็นการทำ CPR เบื้องต้นสำหรับประชาชน ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้ที่มาเข้ารับการอบรม จะได้เอาความรู้นี้ไปใช้ เวลาเกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจะได้สามารถช่วยชีวิตคนได้ครับ จริงๆ โครงการนี้นะครับเราก็ไม่ได้กำหนดช่วงอายุนะครับ เราตั้งใจว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป แต่จากโครงการที่ผ่านๆมาก็จะมีตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ไปจนถึงผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเองก็มีเช่นกันนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยเป็นครอบครัวจิตอาสานะครับ ก็พากันมาเรียน ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ ทุกคนดูมีความสนใจในการเรียน แล้วก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตครับ
ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจริงๆสำคัญมากเลยค่ะ ก็ลดความสูญเสียเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตนะคะคุณผู้ชมแล้วอายุเท่าไหร่
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ไซส์ตัวเท่าไหร่ไม่จำเป็นไม่สำคัญเลย คือมันมีหลักการที่สามารถทำได้ทุกช่วงวัยค่ะ
ครับ